ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคืองานวิจัยจากฮาร์วาร์ด ไม่ต้องไปยิมหรือว่ายน้ำแค่ทำสิ่งดังกล่าว ต่อไปนี้ก็จะช่วยยืดอายุได้อย่างง่ายดาย นะครับ ไม่ยุ่งยาก งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด บอกว่าไม่จำเป็นต้องเข้าฟิตเนสหรือว่ายน้ำเพียงทำสิ่งนี้วันละ 10 นาทีก็ช่วยยืด อายุได้อย่างมีนัยสำคัญแล้ว นะครับ การเพิ่มการออกกำลังกายเพียงวันละ 10 นาทีสามารถส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่ออายุขัย การมีชีวิตยืนยาวแข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดี คือความปรารถนาของใครใครหลายๆคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเวลาหรือว่าแรงจูงใจหรือโอกาสในการเข้าฟิตเนสเป็นชั่วโมงชั่วโมง มีข่าวดีจากงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร JAMA Internal Medicine ชี้เห็นว่าการเพิ่มการเคลื่อนไหวเพียงวันละ 10 นาที ก็เพียงพอที่จะมอบประโยชน์ชัดเจนต่อสุขภาพและอายุขัย ผลการศึกษาในวงกว้าง งานวิจัยเก็บข้อมูลจากผู้ใหญ่ 4,840 คน อายุระหว่าง 40-85 ปีจากหลายรัฐทั่วสหรัฐ โดยผู้เข้าร่วมต้องสวมอุปกรณ์ติดตามการเคลื่อนไหวตลอด 1 สัปดาห์เพื่อบันทึกระดับกิจกรรม ทางกายประจำวันอย่างแม่นยำ ตลอดระยะเวลา 10 ปีถัดมา นักวิทยาศาสตร์ได้ติดตามสุขภาพและอัตราการเสียชีวิตของผู้เข้าร่วม พร้อมจำลองสถานการณ์ต่างๆ ว่าหากแต่ละคนเพิ่มการเคลื่อนไหววันละ 10 20 หรือ 30 นาทีผลลัพธ์จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้าง ผลการวิจัยเผยว่าเพียงแค่ออกกำลังกาย ระดับปานกลางวันละ 10 นาที เช่นการเดินเร็ว ก็ช่วยลดความเสี่ยงการเสียชีวิตต่อปีได้ถึง 7% หากเพิ่มไป 20 นาที ความเสี่ยงจะลดลง 13% และหากเพิ่มเป็น 30 นาทีจะลดได้มากถึง 17% เลย ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพในระยะยาวได้อย่างยิ่ง สิ่งสำคัญคือการเคลื่อนไหวที่กล่าวถึงไม่ได้ต้องใช้แรงหรือความเข้มข้นสูงเสมอไป ตัวอย่างที่ทำได้ง่ายคือการเดินเร็ว แต่ก็อาจจะเลือกปั่นจักรยานแบบสบายๆ ทำงานบ้านหรือเล่นกับลูกและเลี้ยงสัตว์ก็ได้เช่นกัน การมีอายุยืนยาวและสุขภาพแข็งแรงไม่จำเป็นต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวิถีชีวิตเสมอไป หากปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆที่ทำได้และสามารถทำอย่างต่อเนื่องทุกวัน ก็คือกุญแจที่สำคัญในการส่งเสริมสุขภาพ นะครับ ทีมนักวิจัยกล่าวโดยสรุป เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆในการเพิ่มการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ 10 นาทีทองกลายเป็นนิสัย เราสามารถเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำได้อย่างจริงจัง เช่นเดินเล่นสั้นๆ ระหว่างพักกลางวัน หรือหลังมื้อเย็น จอดรถให้ไกลขึ้นเล็กน้อยเพื่อบังคับให้เดินมากขึ้น เลือกใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์ เปลี่ยนการดูแลลูกหรือเล่นกับสัตว์เลี้ยง ให้กลายเป็นกิจกรรมออกกำลังกายเบาๆ ลดเวลานั่งดูทีวีและหันมาทำท่ายืดเหยียด หรือเดินอยู่กับที่แทนก็ได้ แม้วิธีดังเหล่านี้จะดูเล็กน้อย แต่เมื่อทำซ้ำทุกวันก็จะค่อยๆ กลายเป็นนิสัยที่ดี ช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจควบคุมน้ำหนัก และที่สำคัญคือช่วยยืดอายุขัยได้ แม้ 10 นาทีอาจจะฟังดูน้อย แต่เมื่อสะสมต่อเนื่องก็สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ นี่คือเครื่องเตือนใจว่าการดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในฟิตเนส ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ทันที แค่ 10 นาที จากก้าวเล็กๆ ที่เรียบง่ายและทำได้จริงในชีวิตประจำวัน แม้ทุกๆ 10 นาทีที่ดูแล ที่เรามอบให้กับร่างกายในวันนี้ อาจจะเป็นการลงทุนอันล้ำค่าเพื่ออายุยืนและคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นในวันข้างหน้านะครับ ซึ่งไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวการออกกำลังกายนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ